สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรทุกท่านครับ สำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของไก่เหวินชางครับ ในตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าไก่เหวินชางนั้นสามารถออกไข่ ได้เร็วที่สุดในท้องตลาดจริงหรือไม่นะครับ จะออกไข่ได้เร็วที่สุดตามสถิติที่เราเก็บกันมา สาม เดือน สิบหก วันหรือไม่นะครับ โดยเราจะนำข้อมูลนะครับ โดยยึดหลักจากประสบการณ์ตัวผมเองนะครับ และเพื่อนๆ ที่พูดคุยเพื่อนๆที่เลี้ยงไก่เหวินชางมาในรอบ ห้า ปีนี้นะครับ ว่าเขามีสถิติอย่างไรกันบ้างครับ ในการเก็บสถิติว่าไก่เหวินชางสามารถออกไข่ใบแรกเมื่ออายุได้เท่าไหร่ครับ และในตอนนี้เราก็จะมาไขข้อข้องใจของเพื่อนๆนะครับ ที่สอบถามกันมาอย่างมากมายในข้อความแล้วก็ในกลุ่มของเราว่าไก่เหวินชางนั้นสามารถออกไข่ได้เพียง สอง เดือนกว่าจริงหรือนะครับสำหรับในตอนนี้ก็จะมีคำตอบให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันทั้งหมดนะครับ และเราก็จะไปดูข้อมูลของกระแสหลักนะครับ หรือว่า mainstream ว่า ในสื่อยุคปัจจุบันหรือข้อมูลในปัจจุบันเขามองว่าไก่สายพันธุ์ไหนที่ออกไข่ได้เร็วที่สุดนะครับ และเราก็จะไปหาค่าเฉลี่ยนะครับของ เพื่อนๆที่เลี้ยงไก่เหวินชางกันนะครับ รวมทั้งตัวผมเองเพื่อนๆ ที่เลี้ยงกันมาในรอบ ห้า ปีนี้นะครับ ว่ามีสถิติในการออกไข่ที่เร็วที่สุดกันเท่าไหร่ ค่ากลางๆอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่าที่นาน สักหน่อยนั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็จะไปดูกันต่ออีกนิดนะครับว่าเพราะเหตุใดปัจจัยอะไรนะครับ ที่ทำให้คนที่เก็บสถิติให้ไก่เหวินชางออกไข่ใบแรกเร็วนั้น เขามีปัจจัยอะไรบ้างแล้ว ปัจจัยอะไรบ้างครับที่ทำให้ไก่เหวินชางนั้นออกไข่ช้ากว่า กำหนดครับ และอีกเรื่องนึงนะครับ เราจะไปลองตั้งสมมุติฐานกันดู สนุกสนุกนะครับ ว่าเหตุใดไก่เหวินชางจึงไม่ได้ถูกกล่าวถึงว่าเป็นไก่สายพันธุ์หนึ่งที่ออกไข่เร็วในท้องตลาด มาเริ่มกันที่เรื่องสถิติการออกไข่ของไก่เหวินชางกันเลยนะครับ ว่าเริ่มกันเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ จริงๆแล้วอ่ะในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมานั้น ก็ไม่มีใครนะครับที่ได้จดบันทึกนะครับ ว่าไก่เหวินชางนั้นออกไข่ใบแรกที่เมื่อไหร่อย่างไรนะครับ รวมไปถึงในข้อมูลภาคภาษาอังกฤษสื่อต่างๆ สื่อกระแสหลักในยุโรปในอเมริกานะครับ หรือว่าในเอเชียนะครับ ก็ยังไม่มีใครจดบันทึกให้เราได้ ทราบถึงข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ยกเว้นในประเทศจีนนะครับ ก็เป็นภาษาจีนขอข้ามไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายกันทีหลังนะครับ และในเมืองไทยเราก็จะไม่มีใครนะครับ ที่ได้บันทึกเป็นจริงเป็นจังว่าไข่ใบแรกที่ออกมาของไก่เหวินชางนั้นออกมาเมื่ออายุเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเรื่องราวที่เป็นสากลหรือภาคภาษาอังกฤษนั้นนะครับ ก็จะเน้นหนักไปเรื่องของการรับประทานไก่เหวินชางมากกว่าครับ โดยเฉพาะเมนูข้าวมันไก่นั่นเองครับ เพราะเป็นที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นที่ โด่งดังมากในหมู่ของคนชอบรับประทานเมนูข้าวมันไก่ไหหลำนั่นเองครับ ซึ่งในหมู่เกษตรกรนะครับในเอเชียยกเว้นประเทศจีนนะครับหรือว่าในประเทศที่เป็นสากลนะครับ ก็ยังไม่มีใครเก็บสถิติที่บันทึก เป็นกิจลักษณะและก็เผยแพร่ในที่สาธารณะนะครับว่ามีข้อมูลอย่างไรนะครับ โดยผมเช็คข้อมูลในโลกออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ก็จะไม่มีนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบ และผมได้เผยแพร่ข้อมูลนี้ลงไปในในโลกออนไลน์นะครับ เป็นภาษาไทยในปี สองพันยี่สิบ ดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งเป็นสถิติที่ใหม่มากครับ โดยครั้งแรกนะครับ เก็บสถิติได้ที่ สาม เดือน ยี่สิบเอ็ด วันครับ ออกไข่ใบแรกนะครับ ครั้งที่สอง เก็บสถิติได้ที่ สาม เดือน สิบแปด วันนะครับ ออกไข่ใบแรก และครั้งที่สามนะครับ เก็บสถิติได้ที่ สาม เดือน สิบหก วันครับ ออกไข่ใบแรกครับ คือมันเป็นอะไรที่ใหม่มากนะครับ ไก่สายพันธุ์อะไรจะออกไข่ได้เร็วขนาดนี้นะครับ จนมีคนนำเรื่องที่ผมพูดเนี่ย โพสต์ที่ผมโพสต์ หรือว่าข้อมูลที่ผมเผยแพร่ไปเนี่ย ไปตั้งกระทู้ในกลุ่มไข่เชื้อนะครับ ที่มียอดสมาชิกกว่า ห้าหมื่น คนนะครับ ตั้งคำถามกันอย่างมากมายนะครับ ว่าไก่บ้าบออะไรออกไข่ได้เร็วขนาดนี้นะครับ ซึ่งก็มี พี่ๆที่รับสายพันธุ์จากผมไปในปี สองพันยี่สิบ ก็ส่งลิงก์มาให้ผมเข้าไปดูนะครับ ผมก็ตอบ ไปอย่างคร่าวๆนะครับ ซึ่งเราจะไม่มีเวลาตอบเยอะ เขาก็ขอให้ผม มาอธิบาย ซึ่งผมได้แนะนำไปว่าให้ บุคคลที่สองหรือบุคคลที่สามคนที่เป็นคนเลี้ยงต่อไปเป็นคนตอบคำถามนี้ดีกว่าครับ โดยผมจะไม่ขอตอบเอง โดยจะให้คนที่เลี้ยงท่านอื่นที่ผมรู้จักเป็นคนตอบนั่นเองครับ ซึ่งผมก็ได้ยกข้อมูลตรงนี้มาดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีท่านหนึ่งที่รับของผมไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็ได้สถิติพอๆกับผม แล้วผมก็ยกสถิติของท่านนั้นลงไปตอบในกระทู้นะครับ แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะไม่ได้เก็บข้อมูลหลักฐานเอาไว้นะครับ จึงไม่ได้เอามาเผยแพร่ตรงนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับ แต่ทีนี้ผมก็จะเก็บข้อมูลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เมื่อประมาณ สาม ปีก่อนนะครับ ของพี่ท่านหนึ่งครับ ชื่อว่าสุริยันนะครับ Easy Farming นะครับ ซึ่งพี่สุริยันนั้นได้เก็บเก็บสถิติได้เท่ากับผมนะครับ สาม เดือน สิบหก วันนะครับ ดังรูปที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ซึ่งก็แกก็ได้ส่งข้อความนะครับ มาให้ผมเป็นการส่วนตัวนะครับ เพื่อที่จะ ร่วมการวิเคราะห์แล้วก็ดูสถิติว่าค่าเฉลี่ยของเรานั้นเป็นอย่างไรกันครับ ที่จะได้แชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันนั่นเองครับ ชวนเพื่อนๆดูรูปการพูดคุยของผู้เลี้ยง ประกอบนะครับ และก็มีอีกหลายท่านนะครับที่ส่งข้อมูลเข้ามาในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับ ทีนี้ผมจะกระโดดข้ามไปที่ข้อมูลปีล่าสุดปีนี้นะครับ ปีที่ สองพันยี่สิบสาม ปลายปีกับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูข้อมูลกันนะครับ ผมได้ลองสอบถามเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่ เลี้ยงไก่เหวินชางกันอยู่นะครับ ว่ามีสถิติ ค่าเฉลี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ลองมาดูคำตอบจากการตอบคำถามของเพื่อนๆนะครับ ที่มีหลากหลายนะครับ ก็ตรงนี้ผม ขี้เกียจไปขออนุญาตเขา เปิดเผยชื่อนามสกุลนะครับ ก็เลยต้องกดปิดไว้ก่อนนะครับ ซึ่งพี่สุริยันนั้นผมได้คุยกับแกมานานแล้วเรื่องการ ขออนุญาตแกนำชื่อของแกมาเผยแพร่ ทางออนไลน์นะครับ แต่ท่านอื่นผมไม่ได้ขออนุญาตก็เลยขออนุญาตปิดไปก่อน เพราะข้อมูลนี้เป็นของหลายท่านมากก็เลยต้องปิดชื่อนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ขออนุญาตชื่อของเจ้าของเอามาลงนะครับ ก็ข้อมูลก็มีหลากหลายครับ มีบางท่านนะครับ ได้เท่ากับผมนะครับ สามเดือนสิบหกวันครับ ซึ่งยังไม่มีใครทำลายสถิตินี้ลงได้นะครับ ก็ อย่างที่เห็นคำตอบนะครับ พี่ที่ได้ สามเดือนสิบหกวันนี้เป็นไก่เหวินชางโคราชนะครับ แล้วก็มี สามเดือนสิบแปดวัน สามเดือนยี่สิบห้าวันนะครับ ไปจนถึง สี่เดือนนิดๆนะครับ แต่ค่าเฉลี่ยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ จะอยู่ที่ สามเดือนครึ่งถึง สี่เดือนนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เลี้ยงแล้วไข่เร็วไข่ช้า อย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยดังต่อไปนี้นะครับ ว่า เพื่อนๆพี่ๆนั้นนะครับ มีการอนุบาลเลี้ยงเขาได้แข็งแรงไม่เจ็บป่วยอิดออดออดเป็นหวัดตลอดช่วงอายุการเลี้ยงของเขาหรือไม่นะครับ มีการสุขาภิบาลที่ดีหรือไม่นะครับ ให้อาหารถูกต้องเหมาะสมตามช่วงอายุหรือไม่นะครับ แล้วก็ให้โปรตีนที่เหมาะสม ตามช่วงอายุของไก่หรือไม่ด้วยครับ นั่นคือปัจจัยที่ส่งผลต่อการที่จะทำให้ไก่นั้นมีประสิทธิภาพ ตามสายพันธุ์หรือว่ามีประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ ขอเล่าสักนิดนะครับ จากประสบการณ์ตัวเองนะครับ เมื่อไก่อายุ สอง เดือนขึ้นไปเนี่ย ในช่วงที่ผมเก็บสถิติตอนที่ได้แรกๆ เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ผมใช้อาหารโปรตีนเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นโปรตีนที่ต่ำกว่าท้องตลาดเป็นอย่างมากนะครับ เรียกว่าในช่วงนั้นผมใช้ อาหารท้องถิ่นนะครับ ในท้องถิ่นโรงงานท้องถิ่นนะครับ ซึ่งโนเนมมากนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร แต่ผมเลือกที่จะใช้โรงงานในท้องถิ่นนะครับ จริงๆแล้วนะครับ บางครั้งเรื่องโปรตีน สูงในข้างกระสอบนะอาจจะกลายเป็นเรื่องการโฆษณาทำให้เรารู้สึกว่าเราโปรตีนมันสูงมันน่าจะทำให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่จริงๆแล้วเรื่องกรดอะมิโนกับโปรตีนเนี่ยมันต้องควบคู่กันไปครับ ถ้าเกิดว่า มีโปรตีนที่เหมาะสมแล้วไม่มีกรดอะมิโนนั้นมันก็จะ ไม่ทำให้โปรตีนนั้นเกิดประโยชน์อันใดไว้ค่อยยกมาคุยในกันตอนต่อๆไปนะครับ หากมีเวลานะครับ นั่นคือผมยกตัวอย่างว่าโปรตีนที่ต่ำกว่าท้องตลาดทั่วไปก็สามารถทำให้ไข่ออกใบแรกได้เร็วกว่าคนอื่นในท้องตลาดได้อย่างไรครับ นั่นคือมันมีปัจจัยอื่นๆร่วมกันด้วยนะครับ เรื่องการอนุบาลไก่ให้แข็งแรงสมบูรณ์อีกด้วยนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ มีพี่ สองถึงสาม ท่านก็ทำสถิติได้เท่ากับผมนะครับ แต่ว่าอย่างว่าผมก็จะมีในเรื่องของโปรไบโอติกนะครับทำอาหารหมักนะครับ ซึ่งให้เป็นเสริมแค่นิดเดียวที่ จะให้ไก่เข้าไปนะครับเพื่อให้เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับซึ่งในช่วงนั้นถือว่าอย่างเมื่อก่อนผมเคยเลี้ยงเป็ดโดยใช้อาหารโปรตีนต่ำนะครับเลี้ยงเป็ดมันลาดเป็ดอี้เหลียงนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีก่อนรู้สึกว่าเป็ดมันลาดทำสถิติไข่ใบแรกได้เร็วสุดที่เคยทำได้คือสามเดือนครึ่งนะครับตอนนั้นที่ทำได้ก็ใช้อาหารที่โปรตีนต่ำนี่แหละครับแต่นะครับผมคิดว่าในช่วงสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนนั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับก็คือว่ายังไงไก่เหวินชางก็ออกไข่ได้เร็วกว่าไก่สายพันธุ์แท้ที่เป็นไก่เนื้อทั่วไปเยอะแล้วล่ะครับออกไข่ได้เร็วกว่าสองเดือนถึงสี่เดือนนั่นเองครับทีนี้ก็มาถึงกระทู้ที่พูดคุยกันในกลุ่มนะครับแล้วก็เป็นกระทู้ที่สอบถามกันเข้ามาในข้อความเป็นอย่างมากนะครับว่าไก่เหวินชางนั้นน่ะออกไข่ได้สองเดือนกว่าๆจริงหรือเปล่านะครับทีนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูคำตอบของเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่เลี้ยงไก่เหวินชางมาในช่วง หนึ่งถึงห้า ปีนั้นว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ขอตอบเองและจะให้เพื่อนๆไปดู จากการตอบโดยรวมของเพื่อนๆหลายๆคนไปดูกันครับ เพื่อนๆก็น่าจะได้คำตอบกันแล้วนะครับว่าไม่มีใครที่เลี้ยงไก่เหวินชางให้ออกไข่ได้สองเดือนกว่านะครับก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับว่าในสื่อกระแสหลักนะครับในเอเชียใน อเมริกาในยุโรปทั่วโลกนะครับเขามองว่าไก่สายพันธุ์ไหนที่ออกไข่ได้เร็วที่สุดนะครับข้อมูลหลักๆเลยไก่ที่ออกไข่ได้เร็วที่สุดนะครับในท้องตลาดก็จะอยู่ในช่วง สิบหกถึงสิบแปด สัปดาห์นะครับก็ได้แก่ไก่สายพันธุ์เล็กฮอนนะครับบาพีมัตนะครับ Golden Comet นะครับหรือว่าไก่ไฮบริดนั่นเองครับก็เขาจะตั้งชื่อว่า Golden Comet นะครับผมขอเพิ่มมาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ได้ทดลองด้วยตัวเองนะครับเป็นไก่ไข่ไฮบริดนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆได้เคยติดตามตอนที่ผ่านมาของผมผมใช้แม่เป็น ไก่รถขาวพ่อเป็นรถแดงนะครับออกมาเป็นไฮบริดสามารถแยกเพศได้ตั้งแต่แรกเกิดทำสถิติ ในการไข่ใบแรกอยู่ที่น่าจะสี่เดือนหนึ่งสัปดาห์นะครับก็ออกไข่แล้วหรือประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด สัปดาห์นั่นเองครับทีนี้เพื่อนๆก็จะเห็นข้อมูลของ สื่อกระแสหลักหรือว่าข้อมูลชุดความรู้กระแสหลักนะครับเขาจะบอกว่าไก่ที่ออกไข่ได้เร็วที่สุดนะครับที่ได้กล่าวไปนะครับดังนั้นข้อมูลที่เราได้เห็นทั้งหมดนะครับไก่เหวินชางก็จะออกไข่ได้เร็วที่สุดนะครับสามเดือนสิบหกวันซึ่งปกติแล้วไก่สายพันธุ์แท้ที่เป็นไก่เนื้อทั่วไปก็จะใช้เวลา หกถึงแปด เดือนซึ่งจะทำให้เพื่อนๆประเมินต้นทุนและผลผลิตที่กลับมาได้เร็วกว่าปกติอีกประมาณหนึ่งเท่าตัวแต่จริงๆแล้วนะครับมีไก่ที่ออกไข่ได้เร็วประมาณสองเดือนกว่าผมจำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้ขี้เกียจไปเสิร์ชหาข้อมูลมานะครับแต่เอาตรงนี้เท่านี้เท่าที่มีก่อนนะครับก็จริงๆมีไก่สายพันธุ์หนึ่งที่ออกไข่ได้ประมาณอยู่สองเดือนกว่าๆนะครับซึ่งผมจำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้นะครับไม่ได้ไปทำการบ้านมานะครับทีนี้เราก็จะไปดูในหัวข้อสุดท้ายจริงๆแล้วล่ะครับทำไมไก่เหวินชางจึงไม่ได้ถูกกล่าวว่าเป็น ไก่ที่ออกไข่ได้เร็วที่สุดในท้องตลาดในสื่อเมนสตรีมหรือว่าองค์ความรู้ของ ในสื่อหลักๆหรือว่าในแหล่งให้ความรู้หลักๆครับซึ่งผมจะวิเคราะห์ด้วยความเห็นส่วนตัวดังต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งครับไก่เหวินชางนั้นเลี้ยง เฉพาะกลุ่มนะครับเลี้ยงในเกาะไหหลำคือแค่ขายกันในประเทศจีนนะครับในเกาะไหหลำ เป็นหลักนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปในบางพื้นที่ของจีนบ้างนะครับก็คนจีนเยอะเท่าไหร่พวกเราลองคิดดูกันนะครับว่าแค่คนจีนพันล้านคนก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็มีการเลี้ยงอยู่ในประเทศมาเลเซียนะครับที่ส่งเข้าไปขายเป็นข้าวมันไก่ในสิงคโปร์ซึ่งเป็น แหล่งวัตถุดิบหลักของสิงคโปร์นะครับที่ทำให้ไก่เหวินชางเมนูข้าวมันไก่ไหหลำนั้นโด่งดังไปทั่วโลกจากมุมเล็กๆของโลกมุมนี้เองนะครับข้อที่สองครับ ประเทศจีนนั้น มิส t รีนะครับก็คือว่าเป็นเป็นประเทศที่มีความลึกลับนะครับเพิ่งเปิดตัวเองออกมาได้ จะว่านานก็นานจะว่าไม่นานก็ไม่นานนะครับมีอะไรที่ ชวนค้นหามากมายในประเทศจีนนะครับในหลายๆเรื่องนะครับที่เราไม่รู้และมีข้อมูลบางส่วนหลายๆส่วน ในประเทศจีนที่ไม่ได้ถูกเผยแพร่ออกไปในต่างประเทศนะครับซึ่งหลังๆมาก็มีผู้คนสนใจศาสตร์จีนเยอะแยะนะครับที่นำเอาไป adapt ใช้ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนจีนนะครับการฝังเข็มนะครับหรือว่าเรื่องของเต๋าและเรื่องอื่นมากมายนะครับเรื่องหลายๆเรื่องยังไม่ค่อยได้เปิดออกไปเป็นวงกว้างและอีกเรื่องที่สำคัญด้วยครับเป็นเรื่องของมิติการเมืองโลกก็มี ผลด้วยเช่นกันครับมาถึงข้อที่สามครับที่ผม คิดวิเคราะห์เองนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไก่เหวินชางมักถูกเน้นหนักไปเรื่องของอาหารการกินครับจานที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็คือข้าวมันไก่เหวินชางข้าวมันไก่ไหหลำ hainanesechicken นะครับซึ่งเป็นที่สนใจนะครับในเรื่องของการรับประทานอาหารของคนในหมู่มากนะครับจนทำให้ไม่มีสื่อไหนไปเจาะในเรื่องของศักยภาพในด้านการเกษตรในด้านปศุสัตว์ให้ พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบนั่นเองครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ สวัสดีครับ